ลอบใหญ่มันก็ถึกหลายตัว
ใช้ได้จักโต
บ่หากินหาหยังเที่ยวไปนำของคนอื่น
สวัสดีครับยามเช้าครับ วันนี้ก็ เบิ่งเพิ่นยามลอบยามไส้ครับ สิมานบ่นี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ
บัดใบ มาไว้ปรุงเปลี่ย
บ้านเฮ้ยเด้
ไอ้สามโต สี่โต
ปลาสีโต
มาไว้ปรุงเปลี่ย
ปลากระไทยปลาขะแยงด้วยนี่
ปะน้อยของเจ้ามันลำนี่ละบ่
ใส่
เฮ็ดเอาเองแล้วนี่ ได้สี่โต
ใส่เฮ็ดให้กับเฮ็ดเอาเอง
ตาน้อยบ่มาแล้วสิฝากไปวัด ตาน้อยจักอยู่ประเทศใดนี่ไปทางใด
ตะยะบ่
คันไผได้หลายมื้อนี้วันพระบ่
มาหาปลาเลยบ่
แม่น
โอ้คันไผได้หลายทำบาปคืน
อันนี้ได้ซีโตโอ้ยไม่เรียมเคลีย
ไปบ่ได้พอโตตะเจ้าแม่จับ
มันติด
แกะมันคือบ่ออก
เจ็บงี้มันติดเงียงมัน
เฮ็ดแบบใดบัดนี้
ยกว่ะ
เห็นบ่นี่
คอยทำบาปบ่คืนดอก
มันบาปบ่ลงบ่
โอ้ได้ปลารดอยู่ตัวน่ะ
ใหม่ก็บ่
อันนี้ทำบาปซีโต้มันนี่ ของยายตูมันเป็นถือประ
สำหรับ
หอยก็มีหอยนี่แหมหอยถือหม้อ
โทที่ของตะโรด
เอาแล้วของข่อยอยู่ไสข่อยบ่ฮู้เลยว่ามันอยู่
อยู่หันนั่นแหละน้ำกันอยู่หันนั่นแหละ
มันหลายอะไรอะไร
มันอยู่บางใดติ
มันสิอาละอาลาอยู่ใส่เขาก็ใส่ให้น้ำกัน
ไปก็ยกเอาโลด
มันก็หูอยู่
<coughs> ตัวได้ถึกหลายๆกับ
ได้ถึงหลายตอนนั้นแม่นบ่
มีนาคันบังเสือแต่มันละ
เราบ่ฮู้เลยว่าตัวใดเป็นตัวใดบัดนี้
หันนั่นแหละมันนี่ก็เอาไปใส่คืน
<laughs>
ฮะ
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 มันบ่ฮู้ว่าของไผเป็นของไผ
อยู่หันนั่นแหละตอนนั้นของอันนั้นบ่แม่นบ่
ตัวนี้แม่นบ่
แถวนั้นแหละ อ่ะต้นนั้นของ สุดแสบ มันก็เบิ่งหูทั่วอันนี้เจ้ามันเป็นแดงๆนะ
ตัวไหนรอบเจ้าของ
รอก
นี่รอบใหญ่
รอบใหญ่นะ
นั่นแหละมันเป็นแดงๆนั่น
โอ้ถือหลายได้รอบใหญ่
แม่นบ่ อย่ามาตัว
รอบใหญ่มันก็ถือหลายตัว
ใช้ได้จักโต
โอ้มีบ่โต
มันอมน้ำตัวนี้มันแต่ปลาขะแยง
แล้วมันจะคือไหมเนี่ย
ไอ้เอ้ยตัวไหนเนี่ย
อันเดียว
อันนี้เท่านี้นะ
แมนอันหนึ่งตะเกียวเอาไปบ่ยอมเอามาให้
โอ้ใส่ยังน้อยแต่ว่า
มันบ่มีเนาะ ใส่มันรุ่นคือเขานี่
เพราะได้รุ่นนั่นเขาแน่นอน
บ่ได้รุ่นน้ำเขานี่โอ้บ่ผิดสูตรมัน
โอ้บ่คือเลยนี่
บ่ปิดดากเดี๋ยวมัน เข้าแล้วออก
มันสิบ่ได้กิน
มันไม่คือเลย
ให้ตัวใดเนี่ยล่างใดเนี่ยอีก นั่งนี่ เฮ้ยเรามีแต่ลังใหญ่ๆท่าน
บ่ได้เลียดอกมาเกณฑ์บ่มีจักอันเลย
ปลาบวนเลย
น้ำมันหลายโพดบ่มันเศร้าขึ้น หาใส่หม่องใหม่บ่
ใช่ไหมใช่ไหม มันเด้อบัดนี้
เอ้ยแม่เกณฑ์เจ้ายังไข่อยู่ข่อยมีสอง
โอ้นั่นได้แล้วตัวนี่
ได้ละทั่ว
ปลากระไทย ได้จักตัวเลย
นั่นคือละทั่วนั่น
ทำบาปว่าคืนทำบาปว่าคืน
นี่แหละยำเว้นถ้าเบิ่งยำเว้น บางอย่างแล้วอย่างไรแล้ว
ทอดไว้แล้วนี่จังว่านี่สิท่านประวัติบ่นี่
เมื่อวานครับถึกหลายเนาะ โอ้ปลางามเนาะ โอ้3-4ตัวตัวนี้ ปลากระไทย2ตัว3ตัว นั่นน่ะ
ถือกันเดียว
โอ้ตัวงามๆเนาะ
มันเด้อมันเด้อ ไอ้ยกแล้วล่ะนั่น
เออนุ่มมันบ่ถือเด้
จักหลังของเจ้า
สาม
เฮ้ยไอชิโต้
มันบ่มีปลาเขามันหายไปใส่เบิด
เร็วเร็วสิเบิ่ง
เอามาใส่เทิงๆอีบ่
สิเบิ่งของสิแสบแม่เร็ว
มาใส่เทิงๆอีบ่
นั่นแล้ว
นี่นะเอามาใส่ทั้งพี่บ่
เปิดนั่นออกเลยเอาไว้ให้หนัง
ฮะ
อุ้ยเอาผู้ใดฟังกันแย่งไว้ให้หนัง
เออคนนี้แหละ
ปลาเคียงเขาบ่เคยเอา
นี่เนาะให้เป็นไง อันนี้ก็
ใช้ฝาเผื่อเขาเปิดออกเลยบ่หน่อย
โอ้ได้ตั้ง4 กิโลละ
แถบ
ได้ตั้ง4 กิโลละยังหน่อย2 กิโล
ถือว่าแซ่บ
คือก็
บ่ถือ
ง่ายบอกเลย
ตรงไหนไปตั้งเทิงบ่เสีย ไหนไปตั้งเทิงบ่นี่
ป้ามาซ่อนเลนมันสิเลนกลางเว้นบ่ คือเมื่อวาน
มันบ่ฝนมันบ่ฝนปลาบ่แล่น
จะเอามาอุ่มใส่มองใส่
ปลายัง
ถือบ่แซ่บ
ก็มองหันเพิ่นใส่อยู่ไหน
เขาได้ตัวละไอ้สองตัวตัวสองตัวให้เลย อันนี้มัน ได้ถือหลังเดียวนี่
ลำแล้วลำแล้ว
สองตัว
ยำเบ็ด มองมีและก้อนผักมันจะยำเบ็ด
ไม่ได้ใส่คางบ่ ยัง
บ่
บ่ใส่คางฟ้าแม่ฟ้ามันขึ้นมามันเลาะ มันต่ำฟ้ามาก็สิเลาะคางมาก็สิถือ
มันน้อยมันใส่อยู่
เออ คือแต่ก่อนโอ้เดี๋ยวนี้ ปากกันกับปากกุดอันนี้มัน ปลาหมอไข่หาว
อันนี้บ่ว่านเลย เลย
อันนี้เขาตักไว้มัน
นี่ของไผของตะโรดบ่ โอ้ยของตะโรดเขาตัวนี้
เออ นั่นโอ้
ตลด
มันแล้วมันแล้ว
โอ้ของพญายโหลดตัวนี้บ่ถึงแม่นบ่นี่
อุ้มอุ้มด้วยใส่
นั่นของยายตุ้ยถือตัวนั่น
อันยาวๆนี่ของใครนี่
นี่เราเอาของยายตุ้ย
บ่แม่นอันนี้ไหมของใคร
ก็นั่นแหละอีหลอด
โอ้อีหลอดเอาเนี่ยนะโอ้ ตอกยาวๆเลย พ่อใหญ่โหลด ใจเห็ดเนาะ
ใจเห็ดมันถือเอาทุกวัน
ซื้อมัน ว่าจะเพิ่น เฮ็ดเอา
เออละข้างนั้นนะมีคนใส่บ่
น้อยใส่ปลาน้ำบ่
บาทยัก
เออใส่มาให้มันเลาะ
คือเขาบอกหน่อย
เอ้ย ยายตุ้
ลำแล้วของยายตุ้ยไหม
บ่ได้บักหลาย อู้
5 กิโล6 กิโล อู้ได้4 กิโลเลยดิ แม่น
นั่นคอยคู่แดงนั่น
ของยายน้อยก็2 กิโลว่ะ ถ้าจังได้สิกินหมด
ของยายตุ้ย
โอ้
มันจะตุ้ยใช้สิหลาย
ของยายตุ้ยถึกหลายอยู่ของยายตุ้ยพอมีเลาะอยู่แหละอีแหละเลาะ
ของใครมั่งอ่ะเนี่ย
ฮะ
อันนี้ เออนึกว่ามีจะได้แบ่งสักโลหรอก
<laughs>
เออกับเบิ่งเขายามนี่โล
บ่ถึกบ่ถึก เอาไว้แน่ เดี๋ยวป้าจะออกรอบหมดอ่ะ
มันจะ
ฝุ่นอยู่ป่า
เท
เอาน้อยยามไปพอดีพอมันฝ่าวแห้งวะมันเปิดเปรอะ
บ่
โลบไว้
เอ๊ะมีคนนั่นอีกที
เอ้ยก็บ่เห็นว่ะ
คนหากินบ่ซื่อสัตย์
คนนะเนาะ บอหากินหาหยังเที่ยวไปนะของคนอื่น
อ่า
เออ มาหาหลักของ
ได้แต่ปลากระไทย
คนเรา
อืม ป้าก็ไทยนะ
แต่เมื่อคืนได้ปลากุมไหม
เออเมื่อคืนน่ะหลายยามไปแม่ปักกุมแม่มีแต่แม่ไข่
นี่ รอบตรงนี้ไหมวันนี้มีแต่ไข่ไหมปลากุมไหม
ได้หลายบ่
ก็ได้โล2 ขีดนี่แหละ
อืม
เพราะว่าโอ้มันสั่งเบิ่ง
อืม
อันนี้กี่เจ้าที่ดักกันเนี่ยเจ้าเดียวสิ
บ่
หลายเจ้า
อุ่น <laughs> หลายเจ้าผู้ละหลอบผู้ละสามหลังสี่หลังมา
หลายเจ้า
อ๋อ
ซุกใส่นำกัน
จะจุดเนี่ยปลา
นี่คันฝนมาเนี่ยมันสิปลามันสิแล่นเห็น
เด้อ เด็กไข่น้ำ
เมื่อวานตอนบ่ายโอ้ดำจริงๆ
นะ
คือเหงา
นะข้างข้าง รู้ละ
นี่แหละดักข้างๆปูนแหละ
เดี๋ยวมันเลาะมาข้างข้างอะ
ตัวน้อย
นี่ต้องถามไปคุณเมื่อกี้
เนี่ยใส่ยาไปฉัน
ก็ต้องถามดอกฮะ
ใส่ไล่
ใส่ข้างขวางไหม
ไล่แอบ
นอนแอบแอบนั่งกันข้างไหมอย่าใส่เฮ็ดจังซั่นเออ
ฉันมาสิเข้ามาไปได้
บ่เห็นเขาใส่ก็ใส่คือเขาเนาะ
บ่เขาใส่นั่นเขาดักอันนั้น
เขาใส่แบบนั้นเขามีโปง
เขามีปอง
บ่
เออ
ใส่จังซี่บ่
ใช่มันลงทางข้างนี่นะ
เออ
โอ้หมดแดงยังได้หลายแท้
ลงข้างๆอะไรนี่
บ่ให้มันลงอันนั้นเดี๋ยวเพิ่งอย่าใส่
เอา เบิ่งเอา ปัก แต่เอาใหม่ปัก แค่ไปทั้งคุณก่อน
ลงถือบ่เส
ไม่ค่อยถือหรอก
ถือยังเห็น
มันเป็นมัน ป้ามันแลนมา หมู่บ้านนี่มันได้ลายวะ
มาวะ
เอาไปใส่อยู่นั่นเลยนะ
บ่ถึกเนาะ
คือบ่มาเทบน
เอ้ยน่ะ
ถนน
กี่โตหรอก
ทำไม
ปลาเลาะปลาเลาะ
เอาหนูตัดเอา
โอ้ ลูกระโบติดอะไรดิ
คืนนี้มีแต่ปลากลุ่มเลย
อันนี้ตรูแล้วนะ
น้อย ปลาคอโดดได้ไง หักคอเลย
มันบ่หักคอหักคอเลย
ได้ดูปลา ไอ้คือเนี่ยบ่
โอ้ถือคุณน้อย
กลางเว้นนี่แหล้วมันสิถือแน่น
เออหมู่บ้านแล้วถือยำเว้น
จะพากันมากวนเด้อบัดนี้ เวลาป้ามันมาเฝ้านี้เลยบ่สั่นมันบ่ถือรอบ
หมู่บ้าน ผู้นั้นกับอันนี้
ใช้มะกรูดกำลังมา
ได้โล